อายุแปดสิบครับแปดสิบปลายๆน้อยหนึ่งแต่ว่ามีความสุขทางใจเห็นหัวเห็นสวนเห็นหัวเห็นสวนผมก็มักแนวนั้นอยู่เขาว่าปลูกบ่ได้ว่าซั่นนี่ลองเบิ่งต้องได้อย่าไปท้อ ว่าแตะไผเข้ามาห้องโลดวนแต่ว่าป๊าดโลด
ครับ เอา
ว่าบ้านสิเป็นไปบ่ได้
สวัสดีครับพี่น้องครับ เกษตรอิสานยุคใหม่มาแล้วครับมื้อนี้บ่าวนิวสิมีเคล็ดลับมาแนะนำพี่น้องครับสามเทคนิคง่ายๆในการปลูกต้นไม้นะครับปลูกง่ายๆแต่ว่าได้ผลครับข้อหนึ่งนั่นก็คือครับการขุดหลุมบ่ต้องขุดลึกนะครับพี่น้องขุดแค่พอดีกับเบ้าครับข้อสองนะครับหลังจากขุดหลุมแล้วก้นหลุมบ่ต้องห้องนะครับบ่ต้องไปห้องปุ๋ยคอกหรือว่าเศษใบไม้ครับเพราะว่ามันเน่าเปื่อยไปมันก็จะเฮ็ดให้หลุมมันห่อนครับเกิดเป็นการเฮ็ดให้หากต้นไม้เน่าแล้วก็ตายในที่สุดนะครับเด้อข้อที่สามหลังจากปลูกแล้วนะครับให้คุ้มฟางแล้วก็รดน้ำตามท่านที่เพื่อรักษาความชื้นนะครับเด้อหลังจากปลูกไปได้ประมาณเดือนหนึ่งนะครับต้นไม้ก็จะเริ่มติดเขาก็สามารถใส่ปุ๋ยคอกนะครับข้างบนนะครับห้อยห้อยห้อย แล้วก็หดน้ำตามไปนะครับปุ๋ยก็จะซึมลงไปกับน้ำนะครับเฮ็ดให้ต้นไม้เฮาได้สารอาหารนะครับเด้อโอ้ยหวานแท้วะ สิเป็นลมแล้ววะเข้าห่มดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวบ่าวนิวอย่าเพิ่งเป็นลม นี่มีของดีมาให้ไหม
นี่ยังล่ะ
แถมให้อีกหนึ่งเทคนิคนี่นะการทำเกษตรบ่ให้เมื่อย นี่เลย สปอนเซอร์สดชื่นขั้นสุด เอานี่
สปอนเซอร์สดชื่นขั้นสุดเย้ ปาดสดชื่นขนาดนี้เดี๋ยวต้องเอาไปแจกหมู่แล้ววะสุดยอดเลย สมแล้วครับเป็นเครื่องดื่มเกลือแร่อันดับหนึ่ง
สปอนเซอร์มาแล้ว แจกความสดชื่น
สปอนเซอร์สดชื่นขั้นสุด
สปอนเซอร์สดชื่นขั้นสุ ด ข่าวดีครับพี่น้อง สปอนเซอร์นอกจากจะสดชื่นขั้นสุดแล้วนะครับสปอนเซอร์ยังใจดีครับให้พี่น้องนะครับลุ้นรับเหรียญทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาทกับกิจกรรมตอนนี้คือสปอนเซอร์สดชื่นขั้นสุดลุ้นล้านทั่วไทยนะครับกติกาง่ายๆครับพี่น้องเพียงแค่ดื่มสปอนเซอร์แล้วก็ส่งรหัสใต้ฝานะครับมาร่วมกิจกรรมลุ้นต่อที่หนึ่งนะครับเลือกรุ่นทองคำหรือ ไอโฟน สิบสี่ ต่อที่สองนะครับรุ่นเหรียญทองคำหนึ่งล้านบาทนะครับ add ไลน์ตามนี้เลยนะครับพี่น้องตามที่บ่าวนิวขึ้นให้นี่นะครับจับฉลากทุกๆสองสัปดาห์นะครับอย่าลืมส่งกันมาหลายๆครับพี่น้องผู้โชคดีที่จะได้รับเหรียญทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาทอาจเป็นเฮ้าก็ได้ครับพี่น้อง มาถึงแล้วนะครับพี่น้องนี่แปลงองุ่นของคุณพ่อบุญนันท์พลเยี่ยมนะครับเด้อพิกัดบ้านโศกแดงตำบลโพทอง อำเภอโพนทอง
ครับ
ครับผมจังหวัด
ร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ดนี่ครับคุณพ่อบุญนันท์สวัสดีครับพ่อครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้ บ่ธรรมดาเลยเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับผมสวนองุ่นนี่ครับฝีมือคุณพ่อป่ะครับเนี่ย
ครับ
พันธุ์หยังครับพ่อเนี่ย
นี่แบ็คโอปอครับ
แบ็คโอปอ
ครับ
ครับเอาพ่อปลูกมาจักปีครับทั้งหมด
ปลูก สองปีเนี่ยมั้ง สองปีเนี่ย
เขาเขาสู่ปีที่สอง
ครับ
ปีกายเป็นหน่วยป่ะครับ
เป็นบ่หลาย
เป็นบ่หลาย
ครับ
โอ้ปีนี้ถือว่าจะเป็นยังไงพอใจป่ะครับ
ครับพอใจเนี่ย
พอใจอยู่
อยู่ ครับ
ครับ
แต่ว่า
อ่ะ ขออนุญาตถามคุณพ่ออายุเท่าไหร่ครับ
อายุแปดสิบครับแปดสิบปลายปลายน้อยหนึ่ง
ครับแปดสิบขวบ
ครับ แปดสิบขวบ
<laughs> เอาอายุหลายแล้วเป็นไงคือเฮ็ดเกษตรได้ครับพ่อ
<laughs> ลูกสาวอยากให้ เฮ็ด พักผ่อนไปเฮ็ดเบาๆไปแต่ว่า หาแนวให้เฮ็ด
ครับ โอ้
บ่ให้เฮ็ดหนักหรอ
บ่ให้บ่ให้เฮ็ดหนัก
<laughs> เฮ็ดสวนจะมีความสุขเห็น ผล จังซี่ก็ใครอยู่
ครับ ว่าง่ายๆคือลูกลูกสาวบ่อยากบ่อยากให้ลำบากไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนา
ครับ
ก็เลยหาแนวสบายให้พ่อเฮ็ด
ครับ
ก็เลยให้ปลูกองุ่น
ครับ
บานมันสบายดีบ่พ่อปลูกองุ่นเนาะ
แต่ สบายอยู่ มันบ่เป็นงานหนักแต่ แต่ว่ามันก็เฮ็ดบ่ได้เซา
ครับ
ครับแต่ว่ามีความสุขทางใจเห็นหัวเห็นสวนเห็นหัวเห็นสวนผมก็มักแนวนั้นอยู่แต่มาแต่ใดอยู่
โอ้สุดยอดนะครับพี่น้องปลูกทั้งหมดจักสายพันธุ์ครับพ่อ
ห้าสายพันธุ์ครับ
ห้าสายพันธุ์
ครับ
พันธุ์หยังแน่ครับ
พันธุ์ แบ็คโอปอ สิบสี่ต้น ไว้มะละกา กับ บิวตี้ไซมัส สกาลอตต้า
ครับ
ครับ
รวมเบ็ดเสร็จจักต้นครับ
ยี่สิบแปดต้นครับ
ยี่สิบแปดต้นภายใต้พื้นที่หลายปานใดครับนี่งานหนึ่งบ่ครับเนี่ย
นี่มัน สิบ สิบงานกลัวนี่ล่ะ
ประมาณเนาะพ่อเนาะ
ครับประมาณ
ไปพ่อครับเดี๋ยวชมผลงานของคุณพ่อ
ครับ
เอา ก่อนที่สิมาปลูกองุ่นแปลงนี่เฮ็ดหยังมาก่อนครับ
เฮ็ดนาครับเฮ็ดนาเฮ็ดไร่อ้อย
บ่ครับ
ครับ
ว่าไงเป็นธงหน้า
ครับ
บานนี้พอเริ่มต้นปุ๊บว่าอยากปลูกองุ่นมาเฮ็ดจังไดกับพื้นที่ก่อนครับ
เอาเอาดินมาคูนก่อนครับ
ครับ
คูนดินขึ้น แล้วก็เตรียมแปลงปลูก
เอาดินมาถม
ครับดินสม
ถมถมหน้าเจ้าของ
ครับ
ครับเพื่อที่จะให้มันสูง
ครับ
บานนี้ก็เฮ็ดเป็นแปลงบ่พอ
ครับเฮ็ดเป็นแปลง
โอ
ไถแปลง้เป็นล็อก
ครับ ดินที่เขาเอามาถมนี่เป็นดินอย่างดินทรายหรือดินเหนียวครับ
เป็นมันมันอยากเป็นดินเหนียวส่วนหลาย
ครับ
หลายก็ดินทราย
ดินแกนๆแข็งๆสิออกไปทางดินเหนียว
ครับ ครับมีหินปนพร้อม
โอ้ครับเอาพอเอาดินมาถมสม่ำเสมอแล้วปุ๊บต้องขึ้นเป็นเป็นแปลงขึ้นเป็นรูปบ่ครับ
เอาเอารถมาไถเป็นรูปเป็นแปลง
ครับ
แล้วก็ เอา ฝุ่นขี้งัวเขามา ไถผสมเป็นแปลงขึ้น
ระยะห่างเอาพอห่างหลายปานไหนแต่ละต้น
ประมาณระยะ จากต้นสองเมตรนี่สองเมตรกว่าสองเมตรห้าสิบ
ครับ แล้ว ระหว่างต้นสองเมตร
ครับ
ระหว่างแถว
ระหว่างแถว
ประมาณ สามสี่ เมตรแหละนะพ่อเนาะ
ครับ
ครับผมปลูกได้ทั้งหมดยี่สิบกว่าต้นโอ้
ยี่สิบแปดต้น
ครับเอาพ่อครับ
ครับ
ตั้งแต่ปลูกมาทั้งหมดสองปีเอาว่าให้ฟังเนี่ยตั้งแต่เริ่มปลูกที่แรกเฮ็ดจังไดการเตรียมหลุมเตรียมดินปลูก
มันก็ก็ก็บ่ยากปานใดได้เตรียมเตรียมหลุม เตรียม ซื้อฝุ่นมาหมัก แล้วก็ ตั้งมาเอาคลุกเข้ากับแป้ง รถไถมาคลุกเข้าเข้าดีๆกันแล้วก็ กลหลุมก็บ่บ่ให้เลิกได้หลุม
ครับ
เอาพอดี กับ พื้น
เอาซ้ำซ้ำเบ้าต้นมันนี่ละ
ครับเพียงเบาเลย
ครับ
ครับ
อ๋อแต่ก่อนสิปลูกเขาก็เอาขี้งัวเอาหยางมา
ครับ
ผสมกับดิน
ครับ
แล้วก็รถไถมาปั่น
ครับ
ครับทิมไว้โดนซ้ำได้จังสิได้ปลูกครับ
โดนประมาณเดือนสองเดือนนี่แหละ
พอเดือนสองเดือน
ครับ
ครับเอา บานนี้ คอกนี่พ่อเฮ็ดตอนใดบานนี้ครับ เฮ็ดก่อนปลูกหรือปลูกแล้วจังเฮ็ด
เฮ็ด ก้อนปลูก
ครับ
คือว่ามัน ว่าสิปลูกแล้วแล้วมันมันสิเกะกะเขาสร้างเลย เลยเฮ็ดลงมันก่อน
อ๋อ ครับครับเฮ็ดโล่งก่อน
ครับ
เสาคุณพ่อก็ใช้เสาเสาปูนนะพ่อเนาะ
เสาปูนเสาปูนธรรมดา
สูงประมาณเท่าไหร่สองเมตรอะไรครับเนี่ย
สองเมตรห้าสิบ
สองเมตรห้าสิบเซน
ครับ
ครับฝังลงไปแล้วเหลือนี่ก็สิพอดี
ฝัง ครับเหลือพอดี สองเมตร
โอ้บ่ต้องก้มเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เหลือประมาณสองเมตรเด้อครับเด้อหลังจากปลูกลงดินไปแล้วปุ๊บ เฮ็ดจังไดครับบาดนี้การให้น้ำให้ปุ๋ย
ให้น้ำให้ปุ๋ยก็ให้ปุ๋ยเสมอ นี่แหละสูตรเสมอ แล้วก็ให้น้ำให้ เป็นเวลา
ครับ
สามโมงเช้ากับ สามโมงแลง
มือละสองเทื่อพุ่นบ่พ่อ
เมื่อละสองเที่ย
เพิ่นมักน้ำบ่ครับ
มักแต่บ่มักแสะ
โอ้
แต่ว่าให้ให้ ตั้งเวลาไว้เขา สิตั้งเวลาน้ำ สิบห้านาที
ครับ
มันสิมาเองน้ำสิ สิออกเอง ถึงเวลามันสิอันนี้เองแล้วก็ สิบห้านาทีสามโมงแลงก็สิบห้านาที
อ๋อ
ขนาหนาแรง หน้าแล้งแห้งหลายก็ ให้สิบห้านาทีคัน
ครับ
คันหน้าฝนมัน แฉะหลายก็ ปิดไว้บ่ให้มันถึงสิบห้าไปซะแล้ว
โอ้ เช้าสิบห้านาที
ครับ
แลงสิบห้านาที
ครับ
ซ้ำนั่น
ครับตามนั้น
ครับผมเช้าเทื่อหนึ่งแลงเทื่อหนึ่ง
ครับ
หลังจากปลูกไปจักเดือนพ่อใส่เริ่มใส่ปุ๋ยครับ
ก็บ่โดนเลยครับ ปลูกไป ประมาณเดือน กว่า
เดือนกว่า
ครับ
ใส่เป็นปุ๋ยเคมีเลย
ใส่เป็นปุ๋ยเคมีก็บ่ใส่หลายใส่
ครับ
ใส่หลายบ่ได้
ต้นละหลายปานใดจักซ้อนพอ
ที่หว่านไปต้นละประมาณ สองซ้อนนี่ล่ะ
อ๋อสองซ้อน
แต่ว่าบ่ใส่กับต้นนี่ใส่หว่านไปเต็มแปลง
ครับ โอ้ห้อยไปกระจายไป
ครับชั่วระยะอัน ชั่วระยะ ต้นมันนี่ ให้มันเหมือนประมาณสักสองซ้อนนี่แหละ
โอ้ครับครับครับ
ตัวส่วนนี้ไป
โอ้แต่ว่าน้ำก็หายซุมื้อเพิ่นก็สิเติบโตไปเรื่อยๆเนาะพ่อเนาะ
ครับก็ก็เติบ
ครับจักเดือนพ่อใส่ปุ๋ยเทื่อหนึ่ง
เดือนหนึ่งถึงใส่สามเที่ยวเนาะ
แม่นบ่ครับ
ครับ
ปุ๋ยเคมีนี่บ่ครับ
ครับเคมี
สิบมื้อสิห้อยเทื่อหนึ่ง
ครับ
โอ้แต่บ่ต้องใส่หลาย
บ่ใส่หลาย
สุดยอดเด้อครับพี่น้องเด้อแสดงว่าเพิ่นให้กินอาหารต่อเนื่องครับนี่ครับ
ครับ
กำลังเข้าสีเลยเนาะพ่อนี่เนาะ
ครับกำลังเข้าสี
โอ้ บ้านนี้พ่อครับ
ครับ
นอกจากการให้ปุ๋ยแล้วการดูแล นะครับ
ครับ
เพิ่นมีเพิ่นมีโรคมีมะลงแมลงบ่ครับนี่
มี
เพิ่นเพิ่นมีอีหยังแหน่ครับ
โรค โรค ล้านี่มัน คักอยู่แล้วเสียล้าจังว่าเลยมุง
โรค
ไว้
โอ้เพิ่นสิเป็นราบ่ครับ
เนาะ ล้าน้ำค้าง
ราน้ำค้าง
ครับ
ครับ
ขันมุ้งอันนี้ไว้ใครแน่ แต่ปันนี้ยัง
โอ้
ยังเอายากอยู่เด้
บ่ครับ
ครับ
เอาพ่อจัดการจังไดบัดเป็นราน้ำค้าง
ล้าน้ำค้างก็ มันก็มี มียาเสียล้าเนาะ
ครับ
ผมก็ฉีด พ่น สิบมือเที่ยหนึ่ง
อืม ครับครับ
แล้วก็ฉีดอย่างอื่นไปนำ
อันนั้นคือในเรื่องของเชื้อราเนาะพ่อเนาะ
ครับเสีย
แมลงเนี่ยพ่อ
แมลงนี่
มีบ่ครับ
กางมุ้งไว้นี่ใครอยู่แต่แต่บ่ทันได้กางมุ้งโอ้หลายแล้ว
โอ้
จักมันมาแต่ไส
กางมุ้งไว้นี่บ่ค่อยมีปานใด
ครับ
ครับผมโอ้
บ่ใครมีดอกขันกลางมุ้ง บ่ใครได้ฉีดยาฆ่าแมลงมันเถาะ แต่เสียลานี่ฉีดแน่ ช่วงนี้บ่ได้ฉีดแล้ว
ครับ อืม
ช่วงมันมีหมากมีผลลูกสาวก็หยุดเด้อหยุดฉีดยา
ต้นมันซื้อมาได้ไสครับพ่อต้นองุ่น
ลูกสาวจะซื้อมาแต่ไหนเขาสั่งทั้งเฟซมาโหลดที่ไหนบ่ผมโมโหผมจะเอามาผมก็หน้าที่ปลูก
ครับ
<laughs>
อ๋อลูกลูกสาวเป็นคนสร้างให้
ครับ
ปลูกนี่พ่อเป็นคนปลูกเอง
ครับ
ครับปลูกเองกับมือเลย
ลูกลูกสาวก็มาเบิ่งพร้อมละว่าเฮ็ดไปจังซั่นซั่นซั่นลูกสาวมือปลูกกับลูกสาวก็มา
โอ้ครับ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 ปัจจุบันนี่เพิ่นอยู่ไสครับลูกสาว
ครับ อยู่นวนคร
โอ้เพิ่นยังเฮ็ดงานอยู่
ครับ
โอ้ฟังนี่ดกแห่งพันหยังก็พอฟังนี่
อันนี้สกาลอต้านี่พันนี่
ส สกาลอตต้า
ครับ
ครับ โอ้พันธุ์ไหนแซ่บสุดครับพ่อ
ผมว่าไว้มะละกาแซ่บ
ครับ
แต่ว่ามันมีเม็ดตัวนั้น
อืมเอาที่แรกพ่อครับ
ครับ
ที่แรกพ่อลูกสาวว่าสิให้พ่อปลูกองุ่นสิให้พ่อดูแลตอนนั้นพ่อเชื่อบ่ว่าองุ่นมันสิปลูกได้อยู่บ้านเฮา
ผมก็ผมก็เสียอยู่ก็สิเสียนี่เขาคิดว่าลองเบิ่งบ้านเฮาบอกเขาว่าปลูกบ่ได้ว่าซั่นนี่ลองเบิ่งต้องได้เขาว่าดินบ้านเฮามันสิได้อยู่บ่เขาว่า ยากเด้ว่ามาปลูกเบิ่งปีแรกมามาพูนกิ่งมึงเป็นเลยสี่ต้นนอกนั้นก็เป็นเป็นมัดซ้อดอกขึ้นแต่มันหายมัดบาดนี้มาถึกฝนสองมือสองคืนฝน
ครับ
มาเหลือสี่ต้นบิวตี้นี่บิวตี้มันทนทานต่อฝนมัน
อืมว่าไงปีแรกนี่ได้กินอยู่สี่ต้น
ครับสี่ต้นนี่นะ
ครับ มีความรู้สึกอย่างไรได้กินองุ่นเจ้าของปลูกปีแรกครับ
ลูกสาวว่าเศร้าซะไปอย่างไรพอว่าว่าเฮ็ดหยังอย่าไปท้อเห็นบ่เขาบอกว่าซื้อลอตเตอรี่เขาเขาร้องเพลงว่าอย่าท้อถอย <laughs> ผมก็บอกลูกสาวว่าว่าต้องท้อถอยสู้ไปสักวันบานมาออกปีนี้ดีใจว่าท่าน
ครับ ปีนี้ถือว่าออกหลาย
หลาย
ดีใจ
ครับแต่
ไทบ้านแถวนี้เพิ่นมาเบิ่งนำบ่ครับ
มา
บ่ครับ เพิ่นว่างได้แน่พอ
เขาเจ้าก็ว่ามามากับห้องโลดวันต่อคันเปิดเข้ามา
อ๋อ
<laughs> ป้าดโลดวันดกแท้
ว่าไงเขาออนซ่อนนำ
ครับว่าแต่ว่าแต่ไผเข้ามาห้องโลดวันแต่ว่าป้าดโลด
ครับ เอา
ว่าบ้านสิเป็นไปบ่ได้อันลังคนว่า
โล่งเลื่อนพ่อครับ เบ็ดเสร็จแล้วที่ฮอดแสนบ่ครับโรงเรือนเทิงมุ้งเทิงเหล็ก
ฮอด
โอ้ฮอดอยู่
ครับ
ก็สิเป็นหลักแสนแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับ
พ่อใหญ่เติบเด้อครับพี่น้องเด้อ
ครับ
ประมาณน่าสิ
เออ
สิบสองเมตรอยู่ได้นี่พ่อเนาะ
ครับ
ความกว้างนะครับพี่น้อง
ความกว้างแม่น
ฟังนี่ไปนี่ครับ
ถ้านี่มันยี่สิบ ยี่สิบสองเมตรบ่เนาะ
ความยาวบ่พ่อ
ครับ
โอ
ผ้มวัดตอนสิเฮ็ดที่แรกว่าว่า
ครับครับครับ
นี่ละประมาณนี้ละผม
อืมก็สิประมาณเป็นเป็นแสนกว่า
จำบ่ผิด ครับ
นะพ่อเนาะ
ครับ
รวมกับมุ้งกลางมุ้งพร้อม
มุ้งนี่มาที่หลังนี่นี่เห็นแมลงหลายเลยเอามาที่หลัง แต่ว่าราคาก็จักเท่าไดอีกแล้ว
ครับ
ผมไม่ได้ให้สร้างเฮ็ดโลด
พ่อ พ่อโทษอย่างเดียว
ครับโทอย่างเดียว
<laughs> โอ้ดีแฮงนะครับเด้อพี่น้องเอาตั้งแต่ปลูกองุ่นมานะครับพ่อช่วงใดที่ยากที่สุดครับ
ช่วงใดสิ
ครับผม
ช่วงช่วงหน้าฝนเร่งๆ
ครับ
ฝนเร่งๆหน้ากันยาตุลานี่ล่ะเลาะๆฝนสีนี้เนี่ย
ยากแนวไหนครับ
ยากน้ำมันสิเข้าขังเข้าแจะโพดเอาน้ำออกคันเอาออกบ่ไหวก็ย่านมันแฉะให้ตายมันบ่ตายง่ายๆเด้แต่ว่ามันมันเป็นลูกสาวว่ามันบ่ดีเด้อบ่ดีเด้อเอาน้ำออกเด้ออยากให้น้ำเข้าได้ผมก็คัดออกเป็นร่องรอบ
ครับ
ออกนี้เลยลงทาง
ฝนตกพอกับมาขุดบักจกตอกตอกอยู่นี่ละให้
ครับ ขุดแล้ว
ให้น้ำระบายออก
ครับ
โอ้
นั่นแหละตอนมันยาก
โอ้นี่หลังคานี่มะมุ่งที่หลังมั้งครับเนี่ย
บ่มุง
หรือมุ่งมุ่งแต่ต้น
มุงตะต้นเลย
เนี่ยน้ำคือเขาได้ครับ
บ่น้ำน้ำทางนอกมันจะไหลมันทื่อนี่มันพื้นที่มัน
โอ้
ไหลมาทางพี่มัน
โอ้ผมผมเข้าใจแล้ว
<laughs> น้ำฝนน้ำฝนบ่เท่าใดเด้
ว่าว่าไงฝนมันแห้งมันที่ตกอยู่ข้างนอกมันก็ไหลเข้ามา
ครับ มันไหลพุ่นมันไหลมาทางพุ่น
ครับครับครับ
คาดออกไว้ก้นร่องไว้บ่ให้มันเข้า
โอ้พ่อกับแบกบักจกมาจัดการอยู่นี่เลย
ครับ
ครับผมนี่ผลผลิตของคุณพ่อเด้อครับเด้อพ่อครับ
ครับ
เอาปีแรกปลูกจักเดือนเพิ่นจังเริ่มเป็นหน่วยครับ
แปดเดือนครับ
แปดเดือนเริ่มเป็นแล้ว
ครับแปดเดือนต้องพูนกิ่งให้มันให้มันเป็น
พูนกิ่ง
คัน ครับคือตัดกิ่งแต่งกิ่งแต่ง
โอ้ครับครับครับเอาวิธีการตัดกิ่งของคุณพ่อคุณพ่อเฮงแดงเนี่ยเอาใส่ลองมาอธิบายจังหน่อยหนะครับเนี่ย
การ การตัดกิ่งสิ
เอาต้นนี้ต้นนี้นี่พ่อเอา
ต้นนี้
พ่อที่ตัดจังได
นี่คันออกจากมันออกจากนี่ละเขาไม่กิ่งมันที่ออกจากนี่เขาก็จะนับหนึ่งตา สองตาสามตาไปนี่ตัดเลย
ครับ โอ้ประมาณสามตา
ครับ
พ่อก็ตัด
ตัด
ตัดแล้วเพิ่นก็สิมาแตกนี่
ครับ
นะพ่อเนาะ
ตัดแตกนี่ล่ะแตกมองเขาตัดออก
โอ้แตกแตกมองเข้าตัดนี่
เออแตกตาสามตานั่นล่ะ
เลือ ครับ
เขาก็นับตาตา ตา ตามันสิขึ้น หรือหรือขันมองใดมัน กิ่งบ่ดีเขาก็ เขาก็นับไปหกตาบ่ให้เกินนั่น เอาตาตาขึ้น ตาลงตาลงทางอวยลงทางดินบ่ บ่เอายามนั้นนับ
ครับ
แต่ว่านับหมดล่ะแต่ว่า ยามเฮาสินั่นต้องเอาตานั่น
อ๋อ
มันสิมันสิแตกขึ้นไปนะ
ครับ
ซอดอกมันสิออก จาก
ทั้งทึ่ง
ครับทั้งเทิง
อืม วิธีการตัดก็คือนับ
นับ
สามถึงหกตาเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
ครับแล้วตัดให้มันขึ้นไปเทิงๆนี่คือตัวนี้นี่ครับพี่น้อง
ครับ
ตัดนี่เนี่ยเพิ่นก็สิแตกขึ้นเทิงๆนี่เนาะพ่อเนาะ
ครับเออ
ประมาณนี้คร่าวๆเด้อครับพี่น้องเด้อเอา ความรู้ทั้งหมดทั้งปวงเรื่องการปลูกการดูแลองุ่นพ่อได้มาแต่ไสครับ
ลูกสาวเรียนมาจากเชียงใหม่
บ่ครับ
ครับแล้วก็ เฮ็ดจังซั่นเฮ็ดจังซั่นเฮ็ดจังซี่ลูกสาวสิโทรมาบอก ให้เฮ็ด จังซั่นแล้วเวลามัน ตัดกิ่ง ลูกสาวก็จะลงมาเอง
ครับ
มามาเฮ็ดซอย
โอ้เพิ่นก็สิมาซอยเบิงซอยเฮ็ดนำ
ครับ
ครับผมโอ้ แต่หลักๆนี่ก็คุณพ่อสิเป็นกำลังหลัก
ครับ
เพิ่นจักเดือนเพิ่นมาเทื่อหนึ่งครับ
ช่วงใด อันนี้ก็มามาดูเนี่ยช่วงช่วง ช่วงออกดอกว่าหันมาดูเนี่ย
ครับ
มายืดซ่อมา ย่านมันเสียหายตอนเป็นดอก
โอ้ครับ
มาใช้ยายืดมาใช้ยา ให้ดอก บาน
ช่วงนั้นว่าง่ายๆถือเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อเลย
ครับ
ช่วงสำคัญเลยเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ช่วงที่เป็นดอก
ช่วงเป็นดอกเนี่ยสำคัญ
อู้หน่วยงามเลยแต่ว่านี่หน่วยเพิ่นสียาวๆเนาะพ่อเนาะ
ครับสียาว
ต้นต้นนี้พันธุ์หยังครับ
นี่ไว้มะละกา
ไว้มะละกาหน่วยยาว
จะสุก เหลืองอมเขียว
บ่ครับ
ครับ
โอ้นี่นิยมปลูกเด้อครับพี่น้องเห็นปลูกได้หลายสวนเลยเด้อครับในภาคอีสานเฮานะครับเด้อนี่ครับ
อืม
ไว้มะละกานะครับ
ไว้มะละกา
ปลูกได้นะครับหลายๆคนบ่ทันหูว่าองุ่นเพิ่น เพิ่นเป็นพืชเพิ่นมักความร้อนเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ปลูกได้เด้อครับนี่ครับปุ่นนะครับหน่วยงามพ่วงงามอยู่ นะครับ
ครับ
โอ้เอาเรื่องการตลาด พ่อเป็นห่วงบ่บาดนี่พ่อคิดว่าพ่อสิไปขายไส
ก็ ก็ก็เป็นห่วงแน่
ครับ
คือว่าบ่ทันได้เคย ขาย แต่ว่า ช่วง ช่วงก่อนสี่ต้นน่ะมันก็บ่มีขายให้เขาแต่เข้ามาจังซี่เขาก็ถามอยากได้ ผู้ละ ห้าร้อยหกร้อยจังซี่ก็บ่มีให้เขาให้
บ่ครับ
ให้ได้น้อยๆ
โอ้ว่าง่ายๆว่า
แต่มันบ่หลาย
ว่าง่ายๆว่าปีกายที่เป็นสี่ต้นเนี่ย
ครับ
เขาจะมาถามซื้อแต่บ่มีให้เขา
ครับ บ่มีให้เขามีน้อยๆแค่นั้นไป
ครับ
ไปได้
ห่วย
คันคันมาที่เขาเจ้า ก็อยากได้ก็บ่มีให้คือคือรุ่น คือปีนี้ว่าวันที่สิบแปดจะเปิดขาย นี่ ตะกี้ มันออกมาซ้ำนี่ขายเลยนั่นคันเขาเจ้ามาผัด ผัด มันสิบ่แซ่บ
ครับ
บาทนี่เลยวันที่สิบแปดจังสิเปิด
สามนี่บ่ทันพอกินบ่พ่อ
กินได้อยู่แต่วัน มันบ่ถึงกำหนด
มันสิบ่ทันแซ่บแห้ง
แซ่บแห้งมันมีความหวังบ่ทันได้ลด บ่ทันลดน้ำมันเถอะไปน้ำนี่สิลดประมาณลง
อ๋อ ครับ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 
เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้ยังให้น้ำปกติ
ให้น้ำปกติ
โอ้ว่าง่ายๆถ้าถ้าสิเก็บเกี่ยวอีหลีก็ต้องงด
สิเก็บเกี่ยว ลด
งดน้ำ
ครับงดน้ำซะก่อน
ให้ความหวานเพิ่นขึ้น
ครับ
ประมาณนั้นเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เอาสิเปิดสวนวันที่สิบ
สิบแปด
สิบแปด สิบแปดมีนา
ครับสิบแปดสิบเก้า
ครับสิบแปดสิบเก้ามีนาไผอยู่แถวนี้เอาไผอยาก กินบักองุ่นเมืองร้อยเอ็ด นะครับมาได้เลยครับเด้อบ้านโศกแดง ตำบลโพธิ์ทอง
ครับอำเภอโพนทอง
เนาะพ่อเนาะ อำเภอโพนทอง
จังหวัดร้อยเอ็ดครับ
จังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ครับ
เอาสรุป บักองุ่นปลูกยากบ่ครับบ่
ผมว่า บ่ยาก ผมผมว่า
ครับ
คือว่า ปลูกยี่สิบแปดต้นนี่ มันบ่ บ่ตายจักต้น สมบูรณ์ไปหมดแต่แต่ตอนมันมาเป็น เสียล้านนี่มันบัดมันใหญ่แล้วนี่ท่อนละ
ครับ
ต้นนั้น ก็บ่เป็นหลายต้น
โอ้
มองได้มันเป็นผมก็ตัดทิ่มไปต้นมันเหลือก็บ่เป็นหยัง
ครับ ตั้งแต่ปลูกมานี่บ่ตายจักต้น
บ่ครับ
ครับ โอ้ การใส่ปุ๋ยการอิหยังก็ง่ายนะพ่อเนาะ
ครับ ง่าย
เอาเวลาเวลาพ่นยาไปพ่นเนี่ยพ่อ
บางทีก็ลูกชาย
โอ้ครับ
แต่ว่าขันเข้ายากก็พอพ่นเอง
ปานนั้นบ่พ่อ
ครับ
อู
แต่ว่ายามันก็บ่แห้ง
้ ครับ พอแล้ว ผมว่าคุณพ่อคือแข็งแรงแต่แบกถังได้
ได้อยู่ <laughs> แบกทางได้
<laughs>
ว่าที่ว่ายาบ่แห้ง หัวหน้าเกษตรอำเภอโพนทองนี่ออกมา เล่นน้ำเที่ยวหนึ่งมาเยี่ยม
ครับ
สวน เพิ่นว่าใส่พ่อเฒ่าเหรอเด้ว่าซั่นมาเบิ่งยากันน่ะเพิ่นว่า
ครับ
เพิ่นก็ไปเบิ่งยาให้หมด ก็บ่แรงปานใด
ครับ โอ
เพิ่นว่า
้ เอาก็สิประมาณนี้นะครับพี่น้องเด้อเอาเรื่องเล่าของคุณพ่อบุญนั่นนะครับอายุแปดสิบปีเพิ่นยังเฮ็ดได้ครับเฮ็ดประสบความสำเร็จก็บ่ยากปานใดเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ต้องศึกษาเรียนรู้ดีๆนะครับเด้อแล้วก็เข้าใจเพิ่นนะครับเพิ่นมักอีหยังแหน่มักองุ่นเฮาก็ดูแลไปผมว่าง่ายกว่าปลูกทุเรียนอีกเนาะพ่อเนาะ
โอ้ยง่ายกว่าทุเรียนกับผมก็มีอยู่แต่ว่ายากที่สุดผม
ครับ
แล้วก็เสียล้านี่บ่ได้ขาดเลยนั่นอันนี้ยังมันเซาเป็น
อืม ครับ
เสียล้าฉีด
เอาผู้ใดอยากเยี่ยมชมขอช่องทางการติดต่อนะครับเบอร์โทรคุณพ่อ
ศูนย์เก้าสาม สามแปดสอง ศูนย์สี่แปดสอง
ครับพ่อบุญนัน
พลเยี่ยม
พ่อบุญนันพ้นเยี่ยม
ครับ
ครับผมเอาเดี๋ยวอยากให้พ่อฝากถึงพี่น้องจักหน่อยผู้ใดอยากปลูกองุ่นครับสุดท้าย
เออสุดท้ายนี่ผมก็บ่มีหยังละแต่คันไผอยากปลูกองุ่นก็มาสอบถามเบิ่งก็ได้คันเที่ยว่าเป็นไปจังใดจังใดสิปลูกง่ายบ่ปลูกยากบ่เนี่ยถามเบิ่งก็ได้
ครับปีกายออกสี่ต้นนี่ผลผลิตบ่พอ
ผลผลิตบ่พอหรือมันจักเป็นจังไดล่ะช่วงนั้นผมว่าน้ำอันนี้ฝนตกโพดฝนตกหลายโพดตก
ครับ
สองมือสองคืน
อืม
น้ำเข้าทั้งล่างทั้งบนจะเข้าใดทั้งใด
ครับ
<laughs> ดอกหายหมด
ครับเอาซุมื้อนี่ภูมิใจบ่ครับพอเฮ็ดสำเร็จแล้ว
ครับ ภูมิใจดีใจเห็นได้ซ้ำนี่ก็ดีใจสมสมผู้เฒ่าหลับไป
ครับ
<laughs>
อ้าวสุดยอดดีใจนำคุณพ่อนะครับเด้อแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับเครื่องดื่มสปอนเซอร์นะครับพี่น้องที่ให้การสนับสนุนรายการนะครับเครื่องดื่มสปอนเซอร์สดชื่นขั้นสุดนะครับเครื่องดื่มเกลือแร่อันดับหนึ่งนะครับพี่น้องเด้อเพิ่นมีกิจกรรมดีๆครับตอนนี้แจกเหรียญทองนะครับอ่าไปลุ้นรับนะครับส่งรหัสใต้ฝาไปลุ้นรับนะครับเหรียญทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาทแล้วก็มี iPhone นะครับติดตามข่าวสารแล้วก็ร่วมกิจกรรมได้นะครับตามที่ช่องทางที่คืนให้ต้นคลิปนะครับเอามานี่ก็ขอบคุณครับพ่อครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณคุณพ่อบุญนานพลเยี่ยมนะครับที่ให้เยี่ยมชมสวนองุ่นแล้วก็ได้ให้ข้อมูลกับพี่น้องนะครับเด้อขอบคุณพี่น้องทุกท่านด้วยที่ติดตามรับชมครับคลิปหน้าพอกันไหมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ